แม่ แม่ได้นี่จะปากเนี่ยนอนตายตรงนี้แม่ แม่ไปแม่นะแม่ แม่เดินมาพาแม่ไปแล้วแม่ แม่ จับมาได้นะแม่นะจับมาได้นะแม่นะ แม่ ไปแม่แม่ไปบ้านแม่ แม่ แม่ แม่เนี่ยแม่ต้องตายตรงนี้นะแม่ แม่ไปแม่ แม่ แม่ ไปแม่ไป
ทีนี้เรารู้ว่า บอกไว้ว่ามันนี่แหละเป็นคนพาไปเราเห็นแล้วก็ทำไมตำรวจที่ไม่ไปดูเขาให้ดูอยู่ในโลตัสอ่ะเขาให้ดูกล้องอยู่เมื่อคืนยังไปขอเลยว่า
อืม
นี่แกไปขายทองนะแล้วแกก็ขึ้นไปบนธนาคารนะเขาให้ดูเขาก็บอกว่าเขารอตำรวจแต่ถ้าเราจะไปเอาแบบเนี้ยเขาไม่ให้มาค่ะ
อืม อ่า
เขาให้ตำรวจไปเอาเอง
ให้ตำรวจดำเนินการ
ค่ะให้ดำเนินการทำไมตำรวจไม่ทำล่ะ
ครับ อืม
ทำไมตำรวจปล่อยไว้ค่ะเพื่อนไอ้เตี้ยบอกว่ามึงระวังให้ดีนะ
อ๋อ ครับ
มึงระวังให้ดีนะ มันจะฆ่ามึงใส่กระสอบอีกคนนึง
โอ้โห
มันพูดทำไมแบบนี้มันพูดแบบว่า มันฆ่าใส่กระสอบหมดเลยแบบนั้นน่ะ